ให้ดูก่อนนะครับว่าครั้งที่ผ่านมานี้เราเสี่ยง เสี่ยงทายหมุนปิงปองนะครับเพื่อเป็นแนวทางในการซื้อลอตเตอรี่เลขอะไรนะครับเลขแรกคือเลขนี้นะครับนะครับเลขแรกคือเลขเลขนี้นะครับอ่าเลขนี้เลขที่สองก็คือ เลขนี้นะครับเลขนี้นะครับเลขนี้อ่า นะครับถ้าออกเลขปิงปองเลยก็ดีนะครับแต่ว่านะครับแต่ว่าเราต้อง นะครับตามแนวทางของน้องเพชรกล้านะครับเราจะมีการตีความนะครับนะครับตีความจากตัวเลขนะครับนะครับเพราะเราให้มาแล้วหนึ่งร้อยยี่สิบสี่งวดนะครับเป็นไปไม่ได้นะครับที่จะ ตรงๆแบบนี้ถ้าตรงๆแบบนี้ก็ดีนะครับก็ดีแต่ว่าเราจะมีแนวทางของเรานะครับเพชรกล้าจะมีแนวทางของเพชรกล้านะครับนะครับแล้วเกิดใครดูไลฟ์อยู่ตลอดตลอดเวลาหรือเป็นแฟนประจำเนี่ยก็จะรู้ว่าเฮ้ยตัวเลขเนี่ยเฮ้ยมันจะเป็นเลขงวดไหมจะเป็นเลขแผงไหมนะครับอ่าสวัสดีทั้งแปดร้อยท่านนะครับถ้าเกิดเห็นในไลฟ์นี้นะครับแล้วมีลิงก์อะไรนะครับอย่าไปกดนะครับเป็นลิงก์แอปดูดเงินนะครับเป็นลิงก์แอปดูดเงินนะครับนะครับพวกเราให้แนวทางเนี่ยเพื่อซื้อลอตเตอรี่เท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะครับแล้วก็แล้วก็ไม่ไม่มีกลุ่มในไลฟ์นี้นะครับไม่ไม่มีกลุ่มแปะลิงก์นะครับอ่านะครับเอาละซึ่งตีความด้วยเลขดังนี้นะครับ
อันนี้โค้งแรกนะ
เลขแรกนะครับเลขแรกนะครับห้าหกห้าเก้านะครับสวัสดีเก้าร้อยท่านผมแสดงว่าอ๋ออันนี้ดีมากเลยนะครับเข้ามาแล้วอย่าเพิ่งออกนะครับเดี๋ยวเราจะมาสรุปเลขให้ฟังนะครับอันนี้เป็นโค้งแรกนะครับเป็นโค้งแรกนะครับยังไม่ยังยังไม่เคาะนะครับเลขแรกนะครับการจากการตีความจากเลขศูนย์เก้านะครับเลขแรกคือห้าหกห้าเก้า เลขสองคือห้าเจ็ดนะครับเลขสามคือห้าหนึ่งนะครับแล้วก็ เลขกันนะครับคือสองเจ็ดนะครับเลขกันคือสองเจ็ดนะครับ แล้วก็เห็นไหมครับในนี้นะครับอ่าอ่าโอเคอันนี้จะเห็นชัดกว่าเนาะเราตีความจากเลขศูนย์เก้านะครับได้ห้าหกห้าเก้าห้าเจ็ดห้าหนึ่งเลขกันคือสองเจ็ดแล้วก็ แล้วก็เซมซีอากงนะครับอากงใส่ชิงเอียนะครับห้าสองหนึ่งนะครับห้าสองหนึ่งนะครับแน่นอนครับห้าสองหนึ่งนะครับห้าหนึ่งหนึ่งห้าก็อยู่ในวงกลมแล้วเห็นไหมครับสวัสดีทั้ง หนึ่งพัน ท่านนะครับสวัสดีทั้ง หนึ่งพัน ท่านนะครับอ่าเพราะนั้น ที่ยังไม่ได้อยู่ก็คือห้าสองสองห้าก็อย่าลืมนะครับอ่ากันไปด้วยนะครับกันไปด้วยนะครับอ่ากันไปด้วยนะครับสวัสดีทั้ง หนึ่งพัน ท่านนะครับ หนึ่งพัน ท่านในไลฟ์ถือว่าเอ่อไลฟ์นี้ถือว่าคนเยอะมากๆเลยนะครับอ่าขอบคุณทุกคนนะครับเข้ามาแล้วนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับแล้วก็ซื้อลอตเตอรี่มาเรียบร้อยแล้วนะครับซื้อลอตเตอรี่ก็ซื้อซื้อในนี้แหละซื้อในนี้แหละเห็นไหมครับเห็นไหมครับห้าเจ็ดเจ็ดห้าเห็นไหมผมก็ซื้อในนี้เห็นไหมอ่าห้าหนึ่งหนึ่งห้าห้าหนึ่งหนึ่งห้าก็ซื้อในนี้นี่ครับเห็นไหมเห็นไหมห้าหนึ่งห้าหนึ่งหนึ่งห้านี่ครับอ่าห้าหนึ่งหนึ่งห้าก็ซื้อในนี้เห็นไหม นะครับเพราะฉะนั้นเราให้แนวทางเพื่อซื้อลอตเตอรี่นะครับอ่า นะส่วนห้าเก้านะครับห้าเก้าก็ซื้อนะครับห้าเก้าก็ซื้อมานะครับ
มา
นะครับห้าเก้าก็ซื้อมานะก็อยู่ในนี้นะอยู่ในนี้นะครับอ่าอยู่ในนี้ อยู่ใส่ละอ่ะนี่ห้าเก้า ห้าเก้าก็ซื้อมาแล้วนะครับห้าเก้าเก้าห้านะครับก็จะซื้อกลับไปกลับมาด้วยเพราะว่าเราไม่รู้หรอกครับว่า ลูกกลมกลมๆนะครับนะครับที่เขาหมุนออกผลรางวัลเนี่ยจะไปอยู่หลักไหนเราก็ไม่รู้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวเราฟังจากทอฝันนะครับว่าทอฝันมีอะไรเพิ่มเติมนะครับแต่ว่า
เซียมซีของอากงไฉสิงเอียะนะคะ ห้าสองหนึ่งนะคะอากงไฉสิงเอียะนะคะแคปไปด้วยนะ แล้วก็เซียมซีอากงไฉสิงเอียะเนี่ยเพอิญก่อนที่เราจะ ไปให้พี่เดชเขย่าเซียมซีเนี่ย นะคะ ปรากฏว่าตอนที่ทอฝันไหว้เสาทีกงเนี่ยหรือเสา ของเง็กเซียนฮ่องเต้เนี่ยนะคะ ปรากฏว่าเมฆเนี่ยมันเป็นรูปร่างอย่างนี้ เหมือนเลขห้าเจ็ดห้าหนึ่งห้าเจ็ดเลยเห็นไหมคะเห็นเลขห้าไหม เนี่ย <coughs> บางคนบอกตรงนี้เหมือนเลขหกเลย นะคะไอ้กลมๆเนี่ยไอ้หลังไอ้นี้คือเลขเจ็ดเห็นไหมคะเราตรงนี้เหมือนเหมือนเลขหกเลขศูนย์เลขหกเนี่ยเห็นไหมคะอาจจะเป็นห้าเจ็ดหกห้าหกห้าเจ็ดห้าหกเจ็ดอะไรอย่างนี้ก็ได้ นะคะ อ่า ก็แล้วแต่ใครจะดูเนาะอันนี้เหมือนเลขห้าแน่เลยอันนี้เหมือนเลขเจ็ดเลยอันนี้บางคนก็บอกเหมือนเลขหกนะคะ อ่าแล้วปรากฏว่า ซี เอ็ม ซี ก็ออกเป็นห้าสองหนึ่งอากงชัยสิงห์ก็ให้แล้วก็เง็กเซียนฮ่องเต้ก็ให้ นะคะ ครั้งนี้ก็เลยกลับไปใหม่ครั้งที่เราเรียกเจ็ดสองแปดอ่า สามตัวแตกนะคะ เสียงได้นี่ค่ะ หกแปดเก้าเห็นแล้วใช่ไหมใครเห็นแล้วพิมพ์เฮงแปดแปดแปดให้หน่อยค่ะ ใครเห็นแล้วพิมพ์เฮงแปดแปดแปดให้หน่อยค่ะ อาร์ เอ็ม ซี งกเซียนฮ่องเต้นะคะ นี่นะคะแคปไปเลยนะคะหกแปดเก้าซึ่งครั้งที่แล้วเง็กเซียนฮ่องเต้นะคะศาลเจ้านี้นะคะให้สองเจ็ดอะไรวะพี่เดเจ็ดสองแปดเจ็ดสองแปดสามตัวล่างเลยสามตัวหมุนครั้งที่สอง สามตัวสามตัวท้ายนะคะสามตัวล่างนะครั้งที่สองหรือครั้งที่หนึ่งไม่รู้เจ็ดสองแปดสามตัวแตกครั้งนี้อาจจะเป็นสามตัวบนหรือสามตัวล่างไม่รู้หกแปดเก้าซึ่งเลขหกแปดเก้าแปดเนี่ยดันไปอยู่ในงวดที่อะไรรู้ไหม เราหมุนปิงปองได้ศูนย์หกศูนย์เก้าใช่ไหมคะมันดูได้สองอย่าง เนี่ยศูนย์หกศูนย์เก้าเนี่ยอาจจะไปดูที่งวดที่หกสิบงวดที่เก้าสิบงวดที่หกหรืองวดที่เก้าก็ได้นะน่าสนใจตรงที่ว่าทอฝันไม่ได้เขียนเลขหกแปดเก้าแปดไม่ในโค้งแรกไม่มีเพราะว่าดันโมโฟกัสแต่เลขของเซมซีอากงเซเซียคือห้าสองหนึ่งแล้วก็มีเลขเลขแม่เลขเลขเมฆเลขเมฆบนฟ้าน่ะเป็นห้าห้าเจ็ดห้าหกห้าเก้าอะไรเงี้ยพอฝันก็เลยมาเขียนไงบางคนเห็นเลขเมฆเป็นห้าหกห้าเก้าก็เลยเขียนห้าหกห้าเก้าห้าเจ็ดห้าหนึ่งแล้วก็สองเจ็ดบางคนเห็นเลขสองด้วยบนเมฆก็ตรงกับ ซี เอ็ม ซี เป็นห้าสองหนึ่งห้าสองเจ็ดอย่างเงี้ยก็ซื้อดักทุกตัวเลยนะคะ นะปรากฏว่าดูปิงปองเพชรก้าเนี่ย ใครดูโค้งแรกเราเห็นเลขแปดหกแปดเก้าในงวดที่หกสิบบ้าง อยู่ในงวดที่หกสิบนะคะ น้องอาจจะให้ไปดู หมุนปิงปองน้องได้ศูนย์หกศูนย์เก้าใช่ไหมคะน้องอาจจะให้ดูงวดที่หกงวดที่เก้าหรือดูงวดที่หกสิบงวดที่เก้าสิบก็ได้ใครเก็บตรงนี้บ้าง และทอฝันไปเซียมซีเงียกเซียนฮ่องเต้เมื่อเมื่อวานเนี่ยที่ศาลเจ้าเนี่ย ไม่บอกว่าที่ไหนไปดูในคลิปเอาเองแล้วเดาเอาเองว่าที่ไหนเพราะเป็นศาลเจ้าลับนะคะศาลเจ้าลับของตัวเอง นะคะไม่บอกว่าที่ไหนนะคะ
นะครับใครรอทอฝันนะครับรออยู่ก่อนนะรออยู่ก่อนอย่าเพิ่งออกนะเพราะเดี๋ยวผมจะให้ดูว่าเมื่อกี้หกแปดเก้าใช่ไหมตอนเย็นไปตลาด ไปตลาดไม่มีสักเจ้าคือ อ่าห้าเก้าเก้าห้าแปดเก้าเก้าแปดอะไรพวกเนี้ยเขาจะดังทุกงวดอยู่แล้วนะครับเราเป็นเซียนซื้อลอตเตอรี่เราจะรู้ว่า
มันดังมาจากอะไร
ไอ้ห้าแปดแปดห้าห้าเก้าเก้าห้าแปดเก้าเก้าแปด อะไรประมาณเนี้ยคือเป็นเลขที่สวยนึกออกไหมเพราะฉะนั้นเลขที่สวยเนี่ยถ้ามันยังไม่ออกนะครับหรือมันออกไปแล้วเราเว้นไว้สักสี่ห้างวดอย่างเงี้ยจะถูกจับจองนะครับอันนี้จากประสบการณ์ในการซื้อลอตเตอรี่มาตั้งแต่อยู่ม หนึ่งนะครับตั้งแต่อายุสิบสาม สิบสามขวบตอนนี้อายุสี่สิบสี่ขวบแล้วนะครับก็จะเป็นประมาณนี้มันจะเป็นมันจะวนเวียนกันอยู่แบบนี้แหละเลขที่สวยๆอ่ะนะครับเลขสวยๆจะวนเวียนอยู่แบบนี้นะครับสวัสดีทั้งเกือบพันท่านนะแสดงทุกคนนี่ตั้งหน้าตั้งตารอมากนะครับขอบคุณทุกคนนะขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณทุกคนที่ยังอยู่นะครับเอาล่ะ
จะสรุปโค้งสุดท้ายสี่ลำดับให้
แต่เมื่อตอนเย็นน่ะเมื่อตอนเย็นน่ะไปไปไปดูแปดเก้าเก้าแปดไม่มีแต่ว่ารู้สึกว่าได้มาแค่ ใบเดียวมั้งใบหรือสองใบนี่แหละนี่นี่นี่ได้มา นี่ได้หกแปดมาจะเล่มใกล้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 ๆกันอยู่นะได้เก้าหกแปดมานะแล้วก็ได้อะไรวะ เนี่ยอะไรอ่ะศูนย์แปดหกเอ้ยเก้าแปดหกได้เก้าแปดหกกับเก้าหกแปดมานะครับแต่ตัวหกเก้าแปดมันไม่ได้เพราะว่าไม่มีนะครับไม่มีนะครับอ่าเพราะฉะนั้นทุกคนดูไลฟ์สดนี้แล้วนะครับพรุ่งนี้รีบไปหาซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับหกเก้าแปดนะตามที่ทอฝันบอกนะหก เก้าแปดนะครับตามที่ขอซิมซีจากเง็กเซียนฮ่องเต้นะครับอ่าส่วนลอตเตอรี่ทั่วไปนะครับที่ อ่ามีแล้วนะครับในกระดานนะนะ ก็นะครับนี่ห้าเจ็ดนะอ่านี่เจ็ดห้านะเจ็ดห้าแล้วก็ห้าเจ็ดนะนี่เจ็ดห้าห้าเจ็ดนะ นะโชว์ให้ดูก่อนแล้วนะ <laughs> บอกให้ดูก่อนแล้วนะว่าผมซื้อเลขอะไรบ้างนะครับบอได้ขี้ตั๋วเด้อไม่ได้ขี้ตั๋วนะครับอ่าไม่ได้ขี้ตั๋วนะครับบอกตรงๆนะครับห้าเจ็ดนะเจ็ดห้านะครับซื้อแล้วนะอ่าแล้วก็เลขนี้ก็ชอบ เพราะว่าซื้อมาเยอะเลยซื้อมาเยอะเลย นะครับก็คือสองห้า สองห้า สองห้าสวัสดีครับ หนึ่งพัน ท่านโอ้โหทุกคนแสดงว่าทุกคนตั้งหน้าตั้งตารอนะครับเพราะว่าสี่เลขสุดท้ายสี่หางสุดท้ายที่ทอฝันจะตัดให้จะคัดให้เนี่ยมีเลขอะไรบ้างนะครับเราให้แนวทางเพื่อซื้อลอตเตอรี่นะครับผิดถูกอย่าว่ากันนะผิดถูกอย่าว่ากันนะครับอ่ะสองห้าห้าสองนะครับสองห้าห้าสองนะครับสองห้าห้าสองนะเออลืมบอกไปครั้งนี้ไปออกหวยสัญจรนะครับที่ร้อยเอ็ดนะครับที่ร้อยเอ็ดเพราะฉะนั้น บางคนก็ถามผมนะว่าจะออกอะไรเกี่ยวกับเลขร้อยเอ็ดไหม ในส่วนตัวผมนะ สองสามงวดที่ผ่านมาเนี่ยสองงวดที่ผ่านมาที่ออกหวยสัญจรเนี่ย ไม่ได้ออกอะไรเกี่ยวกับจังหวัดนั้นๆเลย นะครับอ่าอ่าอันนี้ อันนี้ผมบอกเพื่อเพื่อเล่าสู่กันฟังนะเล่าสู่กันฟังจะจริงไม่จริงผมไม่รู้นะเพราะว่าต้องตัดสินกันในวันที่หนึ่งกันยาเท่านั้นนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ท่านสวัสดีครับอ่าสวัสดีครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ท่านนะครับ
พูดให้จบแล้วอันดับที่หนึ่งไปดู
อ่าแล้วก็ หนึ่งสองสองหนึ่งนะครับหนึ่งสองสองหนึ่ง หนึ่งสองสองหนึ่งก็เป็นเลขมาจากเซียมเซียมซีนั่นแหละครับห้าสองหนึ่งเนี่ยก็ผมก็ซื้อลอตเตอรี่กลับไปกลับมาเนาะกลับไปกลับกลับไปกลับมาเนาะอ่า หนึ่งสองสองหนึ่งนะอ่า แล้วก็ ห้าเก้าเก้าห้านะครับห้าเก้าเก้าห้า นะครับห้าเก้าเก้าห้านะครับห้าเก้าเก้าห้า สองเจ็ดนะครับสองเจ็ดสองเจ็ดเจ็ดสองนะครับสองเจ็ดเจ็ดสองก็ ก็คือ ห้าเจ็ดนั่นแหละแต่ว่าแผงสองเป็นห้าแผงห้าเป็นสองนะครับอ่า แล้วก็ ห้าหนึ่งนะครับห้าหนึ่ง หนึ่งห้าหนึ่งห้าเชื่อว่าในนี้จะมีรางวัลรางวัลที่หนึ่งนะ <laughs> เชื่อว่าในนี้จะมีรางวัลที่หนึ่งนะครับอ่า นะครับ อ่า นะครับเอาล่ะก็หมดแล้วเพราะฉะนั้นอย่าลืมไปซื้อนะอย่าลืมไปซื้อนะอย่าลืมไปซื้อ อย่าลืมไปซื้อนะอ่า หกเก้าแปดนะครับลืมไปซื้อหกเก้าแปดนะแต่ผมได้ได้อันนี้มาได้เก้าแปดหก เก้าหกแปดมาเพราะว่า เก้าแปดแปดเก้าตรงตลาดที่ผมไปเดินเนี่ยไม่มี นะครับเอาละอ๋อให้ดูลำดับหนึ่งเลยใช่ไหม
ให้ดูไม่ไม่ไม่ได้เรียงลำดับหมายถึงว่า
อ่าโอเคอันนี้ไม่ได้เรียงลำดับนะครับแต่จะมีสี่สี่เลขสี่หางเท่านั้นนะครับ
ใช่ใช่ ไม่ได้เรียงลำดับหนึ่ง
อ่าจะมีสี่เลขสี่หางเท่านั้นนะครับจะมีสี่เลขสี่หางเท่านั้นนะครับที่ ทอฝันชอบนะครับที่ทอฝันชอบแล้วก็จะให้ทุกคนสวัสดี หนึ่งพันสองร้อย ท่านนะครับอ่า สวัสดีทุกคนเนี่ยไม่ได้ออกไปเลยนะครับมีแต่เพิ่มมานะครับอ่ามีแต่เพิ่มมานะครับ
อันนี้ค่ะ สี่วงกลมเท่านั้นในโค้งสุดท้ายหนึ่งกันยา
เอาละนะครับ นี่ แล้วก็เลขนี้นะครับ อ่าเลขนี้นะ เออ แคปไว้นะครับแคปไว้นะครับ หนึ่งพันสองร้อย ท่าน หนึ่งพันสองร้อย ท่านแคปไว้นะครับ หนึ่งพันสองร้อยท่านแคปไว้นะครับ
อืม เนี่ยแหละที่ทอฝันชอบมีแค่นี้หกศูนย์เก้าศูนย์ไม่ได้เขียนเพราะเชื่อว่าน้องอาจจะให้ไปดูงวดที่หกสิบค่ะงวดที่หกสิบหรืองวดที่หก หรืองวดที่เก้าซึ่งพูดมาทั้งหมดงวดที่หกสิบก็มีเลขแปดเก้าเก้าแปด นะคะงวดที่หกก็มีแปดหกงวดที่หกสิบก็มีแปดเก้าเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่งวดที่หกอะมีแปดเก้า
อืม อืม
นะคะสองตัวล่างมีแปดเก้าแล้วก็งวดที่หกสิบน่ะมีแปดหกพี่เดแปดหกแปดแปดหกแปดหกแปดนะคะแล้วก็
ครับ
งวดที่เก้าเนี่ย มีทั้งแปดเก้ามีทั้งห้าเก้ามีทั้งห้าเจ็ด
อืม อืม
ครบเลย
ครับชอบห้าหนึ่งห้าเจ็ดขอให้มานะคะนะครับอ่ามี
นะคะ ว่ามานะอ่ะ
คุณพี่ท่านนี้บอกนะครับ
พี่เดมีอะไรไหมทองพันจะคุยกับลูกเพจต่อ
อ่าไม่มีแล้วนะครับไม่มีแล้วนะครับก็
อีกนิดนึง
นิดนึงนะครับสำหรับสีเสื้อที่จะใส่เพื่อเสริมโชคลาภแล้วก็เรียกทรัพย์ให้กับเราในวันที่หนึ่งกันยานะครับสีเสื้อที่ใส่เพื่อเสริมโชคลาภแล้วก็เรียกทรัพย์ให้กับเราในวันที่หนึ่งกันยายนนี้ก็คือสี สี สีเขียวและสีชมพูนะครับสีเสื้อที่ใส่เพื่อเสริมโชคลาภและเรียกทรัพย์ให้กับเราในวันที่หนึ่งกันยายนก็คือสีเขียวและสีชมพูนะครับเอาละครับคุยกับทอฝันต่อครับ
เป็นไงมหัศจรรย์ไหม มันน่าขนลุกนะสวัสดีค่ะทุกคนที่เข้ามาเนี่ย ทอฝันเนี่ยเสียดายมากเลยอ่ะถ้าเกิดทอฝันเขียนแปดหกแปดเก้าตั้งแต่โค้งแรกนะก็จะไม่ได้สรุปก็ก็ก็จะไม่มีคลิปโค้งสุดท้ายที่จะต้องมีกระดาษเพิ่มนะคะ เพราะว่าเนี่ย ไม่ได้เขียนเนี่ยเราพอเราไปเขย่าเซียมซีอากงเซเซียมีแปดหกไม่ใช่อากงเซเซียเง็กซินฮ่องเต้ งวดที่แล้วให้แม่นมากนะคะเจ็ดสองแปดสามตัวแตก นะคะ อ่ะแคปไว้นะคะ อันนี้คือ ซี เอ็ม ซี เง็กซินฮ่องเต้อ่ะพี่เอมาช่วยถือหน่อยจะไปละ อ่ะ แคปไว้ แคปไว้นะคะทุกคนค่ะจะไปแล้ว อ่ะพี่เดชไม่อยู่ แล้วปิงปองน้องเพชรก้าคือศูนย์หกศูนย์เก้านะคะ แล้วก็ ว้ายไม่มีใครช่วยถือเลย อ่ะ แล้วก็อันนี้คือโค้งสุดท้ายนะคะ อ่ะ อันนี้คือโค้งสุดท้ายสี่ตัวสี่วงกลมชอบเลขไหนขอให้เฮงเลขนั้นนะคะ ใครอยากรับพรทั้งบนทั้งล่างทั้งรางวัลสามตัวท้ายสองตัวท้ายสองตัวบนสามตัวบนนะทั้งสองตัวสามตัวแตกบนแตกล่างแตกหน้าแตกหลังแตกซ้ายแตกขวา นะคะ อ่าหมุนลงมาเป็นเลขที่จะทำให้มีโชคมีลาภพิมพ์เฮงแปดแปดแปดให้หน่อยค่ะ อ่ะอันนี้คือโค้งสุดท้ายนะคะสรุปเลขชอบแปดหกแปดเก้าห้าเจ็ดห้าหนึ่งห้าหกห้าเก้าขอให้ตรงๆตามนี้นะคะอันนี้คือ เซียมซี เง็กซินฮ่องเต้ หกแปดเก้าเลขสวยมากอันนี้คือ เซียมซีใส่ชิงเอียะห้าสองเจ็ดห้าสองหนึ่งนะคะก็เขียนให้หมดแล้วนะตรงนี้ ขอให้ร่ำรวยนะคะ ขอให้มาทอฝันมั่นใจมา แต่ไม่รู้มาเลขไหน แต่มันมามันมันมาที่ที่ที่พวกเราเก่งกันนั่นแหละ นะมันมันจะมาอยู่ในนี้แหละค่ะ อยู่ในสี่ตัวสุดท้ายนี่แหละค่ะ นะ